แค่เพื่อนสัมพันธ์ ที่มันจะสำคัญแค่ตอนเธอเหงา เป็นแค่ตัวสำรองที่แทนเขาเราแค่มีอะไรกัน แต่มันไม่ได้แปลว่าเราเป็นอะไรกัน yeah.
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมเอ White Gallery นะครับผม วันนี้เรามาถ่ายรูปกันอีกแล้ว อยู่กับแขกรับเชิญสุดเท่อีกแล้วครับวันนี้นี่นะครับผม
สวัสดีครับฮายครับ
สวัสดีครับฮายวันนี้เรามาถ่ายรูปกัน
ครับ ใช่ครับ
อยู่ที่แบบ location หนึ่ง
อยู่ที่ เขาเรียกว่าอยู่ข้างสนามบินป่ะพี่
ใช่ใช่มันก็ จริง ๆ มันคือในสนามบินนี่แหละ
เอาเหรอครับมันคือข้างในเหรอพี่
ใช่ใช่ มันคือของสนามบินหมดเลย
เอาเหรอครับอ๋อ
ใช่แต่ว่าเจ๋งดีให้ดูโลให้ดูโล
จริง
นี่โล่งๆ
โลเจ๋งมาก
โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะถ่ายไฮออกมาเป็นยังไงครับผม
ได้เลยแว่นสลับใส่แว่นไม่ใส่ได้ไหมพี่
ได้สบายสบายเลย
ใช่
ชิวๆเลย มาเดี๋ยวเราลอง test ก่อนสักรูปให้ดีนะหนึ่งสองสามมีแบบว่าชอบแบบครึ่งตัวเต็มตัวอะไรอย่างงี้ไหมหรือว่า
ได้หมดเลยพี่
หน้า หน้าซ้ายหน้าขวาได้หมด
อ๋อหน้าผมจำไม่ได้เหมือนกันด้านซ้ายก็ได้พี่
ถนัด ได้
ไม่รู้อะ
เนี่ยถ้า
ผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน
อารมณ์ประมาณนี้ไหม
อ่าโอ้โมดีจัด
ดีครับหนึ่งสองสาม ถ้าลองขอเต็มตัวแต่ว่าขาหนึ่งไฮแบบอย่างนี้ไหม
ลอยขึ้นมา
ใช่ ดีนะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม อาจจะแบบโพสพิงพิงอิงอิงเสาอะไรอย่างงี้ก็ได้
ได้ครับ
หนึ่งสองสาม โอ้ยดีดีดี ถ้าขอแบบเน้นรอยสักที่คอได้ไหม
ได้พี่ได้
โทษโทษ หนึ่งสองสาม เจ็บไหมครับสักเนี่ย
ตรงคอใช่ไหมพี่หรือว่าทั้งหมดเลย
ทั้งหมดถ้าแบบถาม feel แบบคนไม่เคยสักเลยอะ
ถ้า คนไม่เคยสักใช่ไหมพี่ผมว่า
ใช่
หลังมือเจ็บกว่า
จริงเหรอ
ใช่สำหรับผมนะเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างติดกระดูกแต่ว่าตรงเนี้ยยังมีพอมีเนื้ออยู่
อ่า อ๋อ
ช่วงนี้ยังแบบมีเนื้อแต่จะมาตรงนี้ก็มันแป๊บเดียว
แป๊บเดียว
ใช่ด้วยผมยังไม่ได้ลงสีอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะลง
อ๋อ อันนี้ก็สวยแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่อาจจะลงแค่ลงสีดำเดียวเดี๋ยวลองไปเรื่อยๆนะพี่
เท่ ได้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวพี่ snap ไปเรื่อยๆใช่ใช่
มองกล้องเหรอพี่
ดีครับ ดูดีนะ ถ้างั้นไปตู้ฝั่งนี้ไหมครับใช่ใช่ดูไม่ค่อยเห็นอะไรดินี่ตู้เหลืองนี่ก็ได้ใช่
ฝั่งนี้ได้ โอเค
หนึ่งสองสาม นะขอฝั่งนี้ฝั่งนี้ ดีแล้วหนึ่งสองสาม โอเค
มันไม่มีกระแสไฟฟ้าใช่ไหมพี่
ไม่น่าจะมีแต่หนาม
<laughs> จับด้วย
หนึ่งสองสาม หรือว่ายองยองไหม ระวังหนามนะ
แบบอย่างเงี้ยเหรอพี่
ไม่แบบนั่งเลยอะนั่งยองๆเออใช่
อ๋อนั่งเลย
หนึ่งสองสอง เออ
สวย
เอออย่างนั้นก็ได้นะขอเต็มตัวหนึ่งสองสอง แต่แสงเย็นแบบก่อนที่พระอาทิตย์จะตกอะแบบประมาณ5:30 6 โมงเนี่ยสวย
โหน่าจะดีนะ
สวยมากเลย
ใช่ไหม
แบบโหเคยมาถ่ายแบบสวยจัดเลย
มันโล่งเนาะ
ใช่
ผมเป็นคนกลัวเครื่องบินมาก
จริงเหรอ
ใช่พี่เหมือนกับว่าเวลาผมไปต่างประเทศอะเป็นนรกสำหรับผมเลย
อ๋อเหรอ
แบบนั่ง4-5 ชั่วโมงคือแบบว่าโอ้โห
กลัวความสูงเนี่ยครับหรือว่า
รู้เรื่อง ผมกลัวที่แคบความสูงกลัวน้ำ
อ๋อ
แล้วมันครบเลยไง
ตอนนี้เราเดินมาถึงข้างบนสะพานแล้วนะครับซึ่ง
ครับ หลายรอบอยู่ครับ
หลายรอบมากกว่าจะวนขึ้นมา
กว่าจะวนได้ แต่ว่าคุ้มนะผมว่า
ครับ
มัน location มันแบบ
location ดีวิวสวยดี
ค่อนข้างสดดี
โอเคเราตรงนี้ดีไหมโอเค พิงก็ได้นะแบบอิงอิงรั้ว โอเคหนึ่งสองสอง ให้ไฮแบบเกาะรั้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มองกล้อง อันหนึ่งสองสอง เอ้ยเท่นะ เท่มากขอยองยองอีกที โอเคหนึ่งสองสอง ว้าว เท่จัดตรงกลางไหม
ได้พี่
แบบว่า เรายืนตรงเส้นพอดี อย่างนั้นหนึ่งสองสอง อีกทีหนึ่งสองสอง หรือเดินไหมให้ลองเดินมาจากตรงนั้นสัก4 5 9ก็ได้
เดินเข้ามานี่ใช่ไหม
ใช่ครับ โอเคพอแล้ว หนึ่งสองสามเดินเลย โอเค ทางเดินตรงนี้แม่ง MV จัด
จริงเลย จริง
นั่งดีไหมนั่งแบบ
ได้นั่งไปเลยครับ
ใช่
ที่อยากได้เส้นตัดตรงไหนบอกได้เลยนะ
ได้เอาอย่างนั้นก่อนก็ได้ ลองก่อน หนึ่งสองสอง นะหนึ่งเออดีดีดีนั่นแหละหนึ่งสอง ไม่เสียเที่ยวที่เดินขึ้นมา
จริงพี่ <laughs> แค่นี้ก็ดีมากแล้วเนี่ย
ใช่ เดี๋ยวถ้าไฮแบบเกาะงี้ไหม ได้ อย่างนั้นหนึ่งสองสอง ขอตรงนี้อีกที อ๋อหรือไฮเดินตัดไหมเดินตัดหน้ากล้องอ่ะใช่ใช่
อ่าโอเคได้
โอเคหนึ่งสองสาม ขอเดินกลับด้วยแล้วก็มองกล้องหน่อย โอเคนั่นเลย เฮ้ยเจ๋งเจ๋งหรือว่าเราเล่นมุมประมาณนี้อีกนิดไหมหมายถึงว่า กับกลางถนนแบบกว้างๆอย่างเงี้ย
ได้ครับพี่
เราอาจจะโพสแบบ อะไรอย่างเงี้ยเท่ๆอะไรเงี้ย
ได้ครับ
นมๆก้มๆนิดหนึ่งหนึ่งสองสาม เฮ้ยเอ้ยอย่างนั้นดีแต่ว่าพี่ขอขยับเข้าไปอีก เอาหนึ่งสองสาม โอเค
ให้มันมีระยะระหว่างเธอและฉัน มันก็ดีเหมือนกันเธอเราได้ไกลกันได้มากกว่าเดิมฉันกลัวใจของฉันไม่มีระยะความเป็นเพื่อนที่ดีเพราะว่าตอนนี้ใจมันแอบคิดไปไกล ไกลเกินกว่าระยะคำว่าเพื่อน
โอเคขอเดินมาอีกหน่อย เอาแดดไปเลยหนึ่งสองสาม เฮ้ยอันนี้ดีหนึ่งสองสาม กับเสานี้หน่อยไหมหรือว่าให้อยู่ตรงกลางข้างหลังนี้ก็ได้
ได้พี่
หนึ่งสองสาม หรือถ้าลองปีนไหมแบบว่า
ได้พี่
เหยียบอะไรอย่างงี้นิดนึง อย่างนั้นอย่างนั้นแล้วก็จับข้างบนอย่างนั้นก็ได้ หนึ่ง สองสาม ลองจับไอ้นี่ไหม ได้ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม เฮ้ย ก็วันนี้จบแล้วครับฮายไม่มีอะไรแล้ว
ครับดีครับ
ครับผม เป็นไงบ้างวันนี้
ผมว่ามันแบบตื่นเต้นเพราะว่า location ไม่เคยมาครับแล้วมันรู้สึกว่ามันแปลกใหม่ดีผมไม่ค่อยได้ออกมาแบบตรงนี้ด้วยแล้วตรงนี้คือแบบว่าผมอยู่ใกล้เครื่องบินมากๆตื่น <laughs> เลยตื่นเต้น
คือแบบบินผ่านหัวนี่
<laughs> เลยค่อนข้างตื่นเต้น
ได้ก็วันนี้ขอบคุณฮายมากครับผมที่มาเล่นกัน
ขอบคุณมากๆครับ
ครับผมวันหลังมาเล่นกันอีก
ได้เลยครับ
โอเคฝากติดตามด้วยนะครับผม
ครับ